อ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราเข้าสู่กิจกรรมบ้านอะไรนะคะ
บ้าน
นักวิทยาศาสตร์น้อย วันนี้เด็กๆจะมาเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยกัน
เมื่อน้ำ
เราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี
เมื่อวานนี้
นะคะ วันนี้อ่ะคุณพ่อขอถามก่อน หนูเคยสังเกตเวลาสระผม หรือเวลาที่หนูล้างจานไหมคะ อะไรเกิดขึ้นที่เหมือนกันสองเหตุการณ์นี้
ฟองมา ฟองสบู่
อะไรนะลูก
ฟอง
มีฟองสบู่อ่ะทีนี้ Kru Fong ขอถามเด็กๆว่าฟองสบู่เกิดขึ้นได้ยังไง
เพราะว่ามันเป็นน้ำยา
ลองเดาซิ ลองเดาซิ
น้ำยา
อ่ะแล้วทำไมน้ำยาถึงมีฟองสบู่ออกมา
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นน้ำยา
อ่าสระผมเราใช้น้ำยาล้างจานไหม
เว้
ไม่ใช้ เราใช้แชมอะไรลูกแชมพู
แชมพู
เพราะฉะนั้นทำไมแชมพูน้ำยาล้างจานหรือแม้กระทั่งครีมอาบน้ำถึงมีฟองสบู่คะสกายนั่งดีๆลูก
เพราะว่าเป็นสบู่
อ่าไม่รู้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบกันด้วยการนะคะ
น้ำเปล่า
ทำให้เกิดฟอง เดี๋ยวดูซิว่าเด็กๆจะทำให้เกิดฟองได้ไหม
ฟองสาม
พร้อมไหมลูก
ฟองค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้กันเลยนะคะ เย
ค่ะ
้ อ่ะเด็กๆขาหลังจากที่หนูเห็นที่เพื่อนเป่าไปเนี่ยอะไรเกิดขึ้นลูก
ฟอง
แล้วตอนที่เป่าน้ำเปล่าเป็นยังไงคะ
ไม่มีฟองเลย
ไม่มีฟองแล้วทำไมตอนนี้มันมีฟองแล้วใส่อะไรลงไปนะลูก
ใส่น้ำยาล้างจา
อ่าหลังจากหนูเห็นฟองแล้วหนูเห็นอะไรอีก
น
Kru Fong แอบเห็นอะไรด้วยเนี่ย หนูลองมองเข้าไปในฟองหนูเห็นอะไรคะ
ใส่ลุง
อ่าทำไมถึงมีสายรุ้งอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นน้ำยา
อ่าเป็นน้ำยานะอาสันนิษฐานกันนะคะ อันนี้ก็คือการทดลองของหนูนะลูก นะคะ
สำหรับสรุปง่ายๆนะคะ เกี่ยวกับสนุกกับฟองสบู่ค่ะ น้ำประกอบด้วยโมเลกุลเล็กๆจำนวนมาก ซึ่งเราใช้ตาเปล่ามองไม่เห็น โมเลกุลของน้ำจะซ้อนทับกันยึดเหนี่ยวกัน เป็นผิวน้ำ พอหยุดเป่าก็จะหายไปทันที และเมื่อใส่สารแรงตึงผิว นั่นก็คือน้ำยาล้างจาน ก็จะทำให้ผิวน้ำยืดหยุ่น เมื่อเป่าอากาศเข้าไป จึงเป็นฟองโดยไม่แตก และจะเห็นฟองมีสายรุ้ง เพราะเกิดการหักเหของแสง และสะท้อนกับผิวฟองสบู่ จึงเห็นเป็นสีหลายสี อย่างที่เด็กๆเห็นนั่นเองค่ะ